หน่อย
เออ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มีคนเข้ามาหรือยัง
วันนี้มาอยู่กับช่อง
LovelyMung
เออต้องให้พูดด้วยเออ
เฮ้ย เฮ้ยใครมีปืนวะ
อาโต้ มันจริงๆมันไม่ใช่ปืนมันเป็นนินจา เราไปยี่สิบบาทเองเหรอ
ขอบคุณนะ
อุ้ยแล้วใครมาลัดคิวมาก่อนอีกวันเนี่ยไม่เข้าใจเลยพ่อ
Double kill.
โอ้โห ได้กี่คิว
ไม่รู้ดิ
ได้ตั้งหนึ่งคิวรัดมังกรเลยเห็นไหม
มังได้กี่คิวล่ะ
ศูนย์ ยังจะมาถามอีก
ทำไมมังได้ศูนย์นะ
โดน
ทำไมมังได้ศูนย์คิววะ
ก็โดนก็โดนคนรัดไปหมดไง อุตส่าห์เอาชุบมาไม่อยากชุบละเขาเนี่ย
ไม่รักได้เหรอ
เพราะมันขึ้นชื่อพ่ออ่ะ
เอาเหรอมันมันจะบอกเลยเหรอว่าใครเป็นคนรักคิว
เอา ก็มันขึ้นรูปสะ ถ้าสังหารมันจะขึ้นรูปล้มใช่ไหมแม่ก็ขึ้นรูป น่ะ ไม่งั้นก็ขึ้นรูป ขึ้นรูป
ช่วยด้วย
อย่าเพิ่งซ้ำนะ เยี่ยมมาชุบหน่อย
ไหนเอ่ย
ข้างหลัง
Double kill.
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรละไปชุบคนอยู่เนี่ย
วิ่งมาแล้วเปิดวงเลยเร็วๆเปิดวงเร็วๆเปิดวง
เปิดไม่ได้เปิดไปแล้ว
เก็บของตรงนี้
ขอบคุณนะ Triple kill.
เหลือมันหนึ่งตัว
พบศัตรูแล้ว
เราสองตัว
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เดี๋ยวพันยาก่อน
มันอยู่ไหน
หัวแตกเก็บสี่
โอ้ยเนี่ยที่อย่างเงี้ยมันไม่รัดคิวพ่อเหรอ
ขอเอ็กหน่อยละกันเก็บสี่อ่ะ
ขอบคุณนะ
ฮะ
ที่อย่างงี้มารัดพ่ออ่ะเห็นไหมแทนที่จะปล่อยพ่อ แหมทำเป็นทำเป็น
อูอีอาอีโออีอาอีพ่ออับให้หน่อย
ขอของหน่อย
อืม
ผมครับมีเงินอีกไหม
แต่ร้อยเดียว
พ่อได้ซื้อ
เอามาจะเอาอะไรก็มา
ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลยเดียว มีไอบอลไหม
มี
หัดซื้อด้วยเหรอ
อืมซื้อไปแต่ไม่เคยได้ใช้สักทีละ
เอามาให้มังกรหน่อยได้ไหม มังกรไม่มีไอบอลใช้
เอาเอาไป
มีมีกี่ลูก
ลูกเดียว
ดีมาก มีเท้าขึ้นไหม
มาไงล่ะไม่มีมีแต่ของเพื่อน
ตกใจ
นี่ไหนวะ
พ่อพ่อช่วยด้วย พ่อเปิดวง
โอ้ยเปิดให้เปิดวงที่ไว้มามา
มังนี่แหละ
กำลังคาน คืบคลานกลับเข้าไปข้างใน อ้าว
แหละ
Double kill.
ไม่รอดครับไม่รอด
นี่ เอ็ม โฟร์ ในตำนาน อู้มันเห็นมังกรแอคคือมันสังหารเรา ก่อนเลยอะพ่อ เอาไงดีจังหวะนี้ ทุกคนอย่าตกใจนะ
ขอของหน่อย
เท้ามังกรขึ้นไหม
First blood.
ใครมันจะมาหลังๆ โอ๊ย ใครวะ ยิงเราก็เจ็บเจ็บ ได้เจอเลย ได้เจอเดี๋ยวได้เจอบอกเลยเดี๋ยวมันได้เจอ โผล่มาดิ
Double kill.
โอ้ยมาชุบหน่อย สวยอย่างนั้นแหละแล้วอย่างนั้นคือจบเออแล้วแบบนั้นคือตึงไงเออเออแล้วเพื่อนเรามันตึงไงเออก็เพื่อนเรามันตึงอ่ะ ยกเว้น
พ่อ
ไม่ใช่ ยกเว้น ยกเว้นมังกร
คาถาน้ำมังกรวารี
อย่าอย่าเพิ่งกดนะ
ของอยู่นี่
เอา
ขอของหน่อย ไปตรงนั้น
พ่อพูดกับท่านผู้ชมหน่อยดี
ครับ พ่อก็งงๆกับการเล่นของพ่ออยู่
เออ
ท่านผู้ชมครับพ่อโจ้
คือมังกรแบบว่า น็อกง่ายมาก
พ่อก็เล่นกากเนาะ
มันอาโต้
โอ้ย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 
First blood.
เกิดอะไรขึ้นเพราะ
ล้มมาดิ
เพราะ
ช่วยด้วย
อุตส่าห์ ยิงตัวนึงแล้ว โอ้โหโดนยาแมงมุมครับพี่มังกรโดนยาแมงมุมซะแล้วครับ
นั่นแหละ
เฮ้ยหายแล้ว
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
เฮ้ยหัวโดนยิงหัว ไปโดดเข้าไป
ได้นะเดี๋ยวเจอเลย
เลยข้างหลังอุ้ม
แดง
สวยสวยสวย ใจเย็นใจเย็น
พบศัตรูแล้ว
พี่
อีกสามสามสาม สาม สวย สามตัว
ขอบคุณนะ
โอเคสวย เข้าไปเข้าไปดูช่วยเพื่อน ออกออกเข้าไป
ไม่ได้ออก
เปิดวงได้ไหม
ไม่มี
Double kill. Triple
สวย
เย้ ชนะแล้วขอบคุณพ่อมากที่บรรยายให้
เออตึงไว้ตัวนี้ตึงไว้
อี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 สิบสองดาวแล้วฮะ ท่านผู้ชม
เออเนี่ยชุดแบบเนี้ยตึงดีเข้าบ้านนะ
แล้ว ชุดแบบไหน
นี่มังกรใส่เนี่ย
ไม่มันไม่ได้ตึง คือมันตึงเพราะฝีมือคนมากกว่า แน่นอนอยู่แล้ว อาเรียอาเรียที่ห้าสิบเอ็ดเออเยอะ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 ได้จัดไป
ขอเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหม ชุดพ่อกากสุดเลยอะ
เฮ้ยมองคิดว่าเดี๋ยวมองก็จะมาปรับแบบ
สงสัยจะต้องได้เติมจริงๆอ่ะพ่อว่านะ
ฮะ
หาตังค์เติมซื้อชุดใหม่ดีกว่าวะ
จริงๆมันเติมได้เลยนะ เนี่ย เนี่ย สามสิบห้าบาทเนี่ยพ่อแต่พ่อเติมแบบนี้ อันนี้ดีอันนี้หกสิบแปดบาทเองได้ตั้งหนึ่งพันเพชรโคตรคุ้มแต่มันไม่เติม พอดีไม่มีตังค์ แล้วก็แม่ไม่ให้เติมเออจบเออมาเรามาทำเสร็จเร่งเร่งกันดีกว่า
ไป
บอเสื่อมเหมือนใคร โอเคพ่อคิดว่าอันนี้มันอึดพอไหม มีใครอึด
ทำไมย่าไม่โทรมาสักทีวะ ทำมะขามไหมเนี่ยย่าให้ทำมะขามไหมเนี่ย
เพราะนี่จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันโลกใส่เข้าไปละแล้วก็กดเลยกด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  let's go ชุดพ่อก็ตึงอยู่นะ
มีชุดนี้ชุดเดียวอ่ะที่ซื้อกางเกงส้มให้มังกรซื้อให้อ่ะ
มันสวยตรงไหนวะ ชุดที่มังกรสุ่มให้ยังดีกว่าเลยชุดใส่หน้าหนาวอ่ะ
This isn't gonna be a snowball fight. Believe me.
พ่อบอกเลยซีดียังอืดอะบอกเลย
ชุดไหนชุดชุดมังหรือชุดพ่อ มังไม่เป็นสาย support ให้พ่อนะ
ไม่ มันก็จะเซตอึดเซตนี้อึดจริงบอกเลย
เดี๋ยวพ่อจะตามก้นมังกรตอนเนี้ย
จัดมา
ไปเลย
บอกเลยเซตนี้อึดจริงบอกเลย จริงนังไม่จริงนง โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนตอนไหนวะ ปล่อยวง
Blood.
ปล่อยวง
มาดิเอาเซตอึดไหมล่ะมาดิมาดิมาดิถ้าอยากได้เซตอึดก็เข้ามา
Kill.
พ่อต้องรอดพ่อต้องรอด
เก็บสี่ฮะ
ชุบเพื่อนหน่อยทีโอ้โหปักถกอีกต่างหาก
แน่นอนอยู่แล้วก็เก็บสี่อ่ะ <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองจะเก็บสี่ตะกี้
ทำได้ไงวะ
นั่นแหละ
ฟุกเปล่า
ไม่ได้ฟุกเดี๋ยวตอนนี้เล่นสไลด์ให้ดูเลย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเจอเลยสไนบอกเลย
ตามต้นมังกรมา
สไนถามหาบอกเลย มาทางนี้หนึ่ง มาทางนี้หนึ่งนะฮะ ตรงพ่อมาไหม
ไม่มา
เดี๋ยวมันก็มาคอยดู
ลองนะ
เพื่อนอย่าล้มแบบนั้นดิ
เพื่อนอย่าล้มเพื่อนอย่าเพิ่งล้ม
มันทำให้เราวงเวง
First blood.
ยังไม่ทัน โอ้ยมันถล่ม มันเอาคืน
โอ้ยมันจะยิงอะไรนักหนาวะแม่ง
มันเอาคืนพ่อมันเอาคืนพ่อ
โอ้คือมันซูมเข้าซูมออกจนมันจะ ฆ่ามันคนให้ได้อะ ได้ไม่ยอม เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ เดี๋ยวได้เจอเอ็นเอ็นซูนซูนเดนอี เขาคิดว่าฝั่งเราจะชนะไหมหรือว่าฝั่งเขาจะชนะ
ฝั่งเราสิ
แน่นอนอยู่แล้วไปเลยนะเดี๋ยวมอนจะคบไก่ให้เอง ดาวหนึ่ง
First blood.
ทุกคนเราเจอคนดัง
มันอยู่ไหนวะมันมันอยู่ไหนกันหมดวะ มันกันอยู่ไหน
อยู่นี่ไง ปายังไงให้ไม่ถึง
จะเอมันเลย
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
Triple kill.
เยี่ยมเลย
มีสไนอ่ะอุ้ยทิ้งแล้วไม่เอา
เอาทิ้งทำไม
ของ
ทิ้งละสไน
ขอบคุณนะ
เอาเพื่อนออกมา
ของอยู่นี่
คุณนะ
ไม่ไม่ใช่ เอาวันนี้
ขอของหน่อย
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ใครจะเอาอะไรขอมา
อืมเพื่อนเอาสไนมังกรไปอ่ะ แล้วพ่อจะทิ้งทำไมวะ
พ่อเก็บไอ้นั่นได้ไง
เอาลงเพื่อนอ่ะ
พ่อไม่เอาของมันอันนั้นอ่ะทำไมมันอ่ะ
เพื่อนขอสไน ขอสไนได้ไหมเพื่อนสไนสไนเพื่อน ขอสไนหน่อย ราชาแมวดำแล้วขอสไนเราคืนได้ไหม อย่าไปพ่อ
skill cooldown
ชูเปิดวงวงวง
ไม่ทัน มาดิเพื่อนไปไหนอ่ะ
First blood.
มันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
แล้วมันก็ซ้ำมังด้วยไง ลูกลูกไม่เข้าใจว่าพ่อจะออกไปทำอะไรอย่างงงเวอร์
แทนที่จะมาช่วยกันนะ
นั่นแหละแทนที่จะมาช่วยกันนั่นแหละ ไม่รอด
Triple kill.
ราชาแมวดำมันไม่ให้สไนอ่ะ ป่านนี้ถ้าได้สไนคืนนะ
เฮ้ยสูสีมากเลยนะ
ขอตังค์หน่อยได้ไหมพ่อ
แต่ขอซื้อปืนก่อน
ขอตังค์สองพันสอง
โอ้ยขออะไรเยอะแยะ
ให้ไม่ได้เหรอ
เอาเอามาเหลืออยู่พันสองเนี่ย
อะ
เหลือพันสอง
พันสองใช่ไหม
เออเร็วเร็ว
ขอเป็นอันนี้ไม่เอาละ
เร็ว
ไม่เอาละ ซื้อได้แค่ปืนยาวนี่แหละ ไม่น่าเลือกเลย
ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้โหไม่มีใครช่วยพ่อยิงไอ้นี่เลยวะ
ชุบกันละ
โอ้โห ประวานไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ขอบคุณนะ
ไอตัวไกลระวังไอตัวไกลตัวตัวไกลทางขวา
ชีวิต
เพื่อนไปไหนวะ
นั่นแหละ
เพื่อนไปไหนวะโอ้ยไอ้นี่ทำอะไรอยู่วะ
นั่นแหละ เออเยี่ยม
อ๋อเรียบร้อยเลย
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
พ่อบอกว่าพ่อกำลังให้คิวอยู่
ฮะ อุ้ยเราจะแพ้มันจริงเหรอเราจะแพ้มันไม่ได้นะ ห้ามแพ้นะ เพื่อนอะ
ขอของหน่อย
ทำไมมัน เล่นตึงอะไรกันขนาดนี้ เอาตามเมื่อกี้มันเก็บสี่เหรอ ทำไมอันนั้นฟ้ามันยังอยู่อยู่เลย
ขอบคุณนะ
ตานี้ห้ามแพ้ตานี้ต้องมาด้วยกัน แล้วเพื่อนสองคน
พ่อตามหลังมังกรอยู่
ก็ มีเท้าขึ้นไหม
น้องอยู่ไหนอะ
วาย ปืนลั่น ดูฝั่งนั้นไว้นะ
ไม่ต้องไปมันมาบุกเรา
พ่อดูฝั่งทางนั้นไหมพ่อเห็นไหมล่ะ
เออนี่ดูฝั่งนี้ไง เพื่อนเท้าขึ้นเหรอ เท้าเพื่อนตุยไปคนนึงละ มาจากไหนวะ
First blood.
เย้ ยิมบอกแล้วว่าห้ามแพ้ พ่อคิดว่าเราสู้ได้ไหม
ไม่ได้ เอาสไนไหมทิ้งให้
ไม่ เฮ้ยเราเอาไงดีอะตอนนี้ตาตัดสินแล้วนะพ่อ เฮ้ย no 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 อย่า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  เข้าไปฝั่งหนูคนเดียวเลยนะ
มันมีตัวมาด้านหลัง มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
ขอของหน่อย
มาบุกพร้อมกันนะเออรออยู่นั่นแหละ
อย่าพึ่ง ไม่รอด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เข้ามาอย่าไป แล้วจะมาพันยาอะไรตรงนี้ไม่เข้าใจ
ปล่อยวงให้หน่อย
ไม่มีวง
ปล่อยวง เพื่อนไปไหนวะ
แล้วพ่อจะมา ลูกเข้าใจว่าพ่อจะมาพันยาอะไรตรงนี้อ่ะลูกไม่เข้าใจเลยอ่ะ
โดนยิงไง เพื่อนก็ไม่มาช่วยเลยนะ
คือพ่อมาแปลกกว่าเพื่อนไงลูกก็เลยต้องมาช่วยพ่อ ไม่รอด
<laughs> รอแบกอยู่สองคนมันมันก็ไม่ไหวหรอกทีมเดียวกันอ่ะ
พ่อแบกกี่โมงวะไหนดูดิว่าพ่อแบกกี่โมง
เออ
คือพ่ออะชอบไปแปลกกว่าเพื่อนเลยอะ อ่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องLovelyMungด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องLovelyMungนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบแล้วกำลังสนุก
พาลูกไป